วันที่ 25 กรกฎาคม 2566 สำนักงานจัดหางานจังหวัดขอนแก่น โดยกลุ่มงานส่งเสริมการมีงานทำ งานแนะแนวอาชีพ ดำเนินโครงการเตรียมความพร้อมแก่กำลังแรงงาน กิจกรรมแนะแนวอาชีพให้นักเรียนนักศึกษารุ่นที่ 5 ประจำปีงบประมาณ 2566 ณ ห้องประชุม St. Peter โรงเรียนมหาไถ่ศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อำเภอเมืองขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมประกอบไปด้วย การบรรยายหัวข้อการเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน การทำแบบวัดบุคลิกภาพเพื่อการศึกษาต่อและการเลือกอาชีพ และบรรยายหัวข้อ โลกของอาชีพ และทักษะที่จำเป็นในอนาคต โดยเจ้าหน้าที่ศูนย์ตรีเทพเพื่อการจ้างงานครบวงจร กิจกรรมสาธิตอาชีพและทดลองปฏิบัติขนมโตเกียวและเครื่องดื่ม ทั้งนี้เพื่อให้บริการแนะแนวอาชีพ ให้คำปรึกษาด้านอาชีพ ให้ข้อมูลข่าวสารตลาดแรงงาน ข้อมูลโลกการศึกษา ข้อมูลโลกอาชีพ ข้อมูลตลาดแรงงานปัจจุบันและอนาคต ใช้เป็นแนวทางในการเลือกศึกษาต่อ หรือเลือกประกอบอาชีพได้อย่างถูกต้อง เหมาะสมตรงกับความรู้ ความสามารถ ความสนใจ บุคลิกภาพ และความสอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน มีผู้เข้าร่วมเป็นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 จำนวน 500 คน